เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ลูกลง
นี่จ้านี่คนไหนบ่ลงแม่นี่ที่นี่ยังเดือนดีอยู่นี่
เกือบเอาลูกลง
สามแปดแปดสามแปดแปด
เออแบบถ้าโล่งจอดสวยไปเลยนี่สวยแบบ
เป็นหยัง
ค่ะ
แต่ว่าคนนี่
ค่ะ แต่ว่าลูกเป็นหยังบ่ลูกเป็นหยังบ่บ่ได้ว่า
ดีซีทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันเมื่อกี้นี้นะครับ ผมมาที่ศาลแม่นีสีสารนะครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงโครมนะครับ อ่ารถ พ่วงสิบล้อนะครับ ขนอ่าแมคโครนะครับ ที่จะไปศรีสะเกษนะครับ เดินทางที่จะไปทำศาลอ่าสร้างขุดหรือสร้างศาลที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับขับมาแล้วก็ อ่ามาเจอรถ อ่าป้ายแดงนะครับมิซูป้ายแดงนะครับ มาไหว้แม่ในสีสารที่นี่นะครับ แล้วก็ในขณะ ในในขณะที่จะขึ้น ในขณะที่จะขึ้นรถนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการเปิดประตูออกมานิดหนึ่งน่าจะเปิดประตูนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า รถก็เลยเกี่ยวประตูนะครับ พังนะครับ อย่างที่เห็น นะครับ แต่เบิร์นว่ารถอยู่ใกล้เคียงนะครับ จะมีทะเบียนใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันเยอะเลยนะครับทะเบียนที่ชนก็เหมือนกัน ป้ายแดงก็จะเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาส่องดูทะเบียนรถแล้วก็ไปดูบรรยากาศไปด้วยกัน แล้วก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ลูกลง
นี่จ้านี่คนไหนบ่ลงแม่นี่ที่นี่ยังเดือนดีอยู่นี่
เกือบเอาลูกลง
สามแปดแปดสามแปดแปด
เออแบบถ้าโล่งจอดสวยไปเลยนี่สวยแบบ
เป็นหยัง
ค่ะ
แต่ว่าคนนี่
ค่ะแต่ว่าลูกเป็นหยังบ่ลูกเป็นหยังบ่บ่ได้ว่า
ก็อยู่ระหว่างศาลแม่นี่สีศาล นะครับ แม่นี่สีศาล ก็ประตูรถน่าจะเปิดประตูอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะครับ
ดูเขากับไปเลย
โอ้เจ้าของรถบ่ยาย
ค่ะ
เป็นจากไหนครับมาจากไหนครับเนี่ยยายยายมาจากไหนครับคุณแม่คุณแม่
เอ่อ จอดแล้วค่ะจอดไปรถเติมแล้วก็จอด จะเปิดประตูรถเอาลูกออกมานะจะเปิดเอาหลานออกมาพอดีรถเสยเลย
อ๋อ
เปิดแค่นี้เลยค่ะ นี่เปิดได้แค่นี้นี่
อ๋อเป็นเป็นทางด้านนี้ นั่งมาจากคนกันเนี่ย
นี่ราคาก็ติ้งหน่อย
นั่งมาสี่คนห้าคนค่ะ
ห้าคน
ค่ะ
อ๋อ
มานี่ลูกมานี่ ใส่หมวกให้น้อง
ผู้ใดขับ
หนู
อ๋อจ้ะ
ลูกสาวค่ะ
แม่นเปิดประตูไว้บ่หรือว่าจะไหนก่อน
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้เนี่ย อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ ไม่ได้เปิดแบบไม่ได้เปิดแบบอ้าซ่าอย่างนั้นเพราะว่า
ลงมา
อ๋อ
รู้อยู่ว่ามันเป็นทางด้านนี้นี่
อ๋อ
เนี่ยเปิดอย่างเงี้ย แค่นี้ มันฟิตไปอย่างนี้เลย
จ้ะ
แบบ
เนาะ
แม่
บางรถได้จ้ะ
นะ ออกยังไม่รู้
อ๋อก็ประมาณนี้อะ
ก็แปดแปดแล้วคันนี้ก็แปดแปด
แปดแปดหมดเลยสามคัน
แปดแปดสี่ก็
ครับแล้วคันที่ชนไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เอ้าไม่ไม่อยู่เลยเหรอ
ไปแล้ว
เขาไปเลย
นี่ไงไม่ใช่คันนี้บอกที่ชน
โอ้อันนี้ก็แปดแปดโอ้ คันนี้ก็แปดแปด
ยังว่าอยู่ตรงนั้นก็แปดแปดสองคัน
แปดแปดสองคันเลย
สี่คันสี่คันทั้งหมด
อ๋อแปดแปดหนึ่งเก้า แปดแปดหมดเลยต้นนี่
ห้าสามแปดแปด
เออแปลกเนาะ ขนลุกเลยเอาไปดูมันพ้นชนไงพี่เมื่อกี้เนี่ย ได้เห็นเหตุการณ์ไหม
วิ่งมาเนาะวิ่งมาผมก็เห็น
ครับ
ยายยืนอย่างนี้เนาะ ยังตอนนี้มันเปิดไม่ได้ข้าง ข้างหลังใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยเปิดอย่างนี้ลูกคนอยู่ข้างใน
อ๋อแต่ไม่คนแกยืนอยู่ก็ไม่เป็นไร
อ่าเปิดอย่างนี้มันก็ออกมาอย่างนี้ชนก็ชนไปเลย
อ๋อจ้ะ
คนไม่เป็นไร
ดีแล้วครับเนาะคนไม่เป็นไร
เพราะว่าประตูมันออกมานะมันก็ชนเลยเนาะ
ครับป้ายแดงเดี๋ยวเขาดูทะเบียนรถชน
เกินเกินสิบโมงแล้วนะถึงเกิดอุบัติเหตุ
โอ้
เรียกค่ายเท่าไรเนาะบาทนี่
เป็นที่ไหนครับพี่
เปิดประตูก็โอ้ยจะเฝ้าไปอย่างเลย
อ๋อ
เบิ่งดีๆเนี่ยก็บอก
คนพี่มามาจาก
มาจากอุบลครับ
มาจากอุบล อ๋อเพื่อนเปิดประตูจากไหนครับที่ที่ที่เห็น
เปิดประตูรถคันนั้นออกมา
อ๋อ
แต่มันมีมันมีรถแบบทั้งขวามันบ่
อ๋อมี
เข้าก็บ่สามารถเบียนออกได้
ครับ
เบรกอยู่แต่ว่ามันก็กึบ มันก็บ่อยู่ที่เดียวได้เบรก
อืม อ่าคุณพี่มาจากอุบล
ผมจะไปศาลที่สะเกษ
จะไปศาลศรีสะเกษ
ไปสร้างไปสร้างศาลที่กำลังตั้ง
ศาลใหม่นะ
อ๋อไปสร้างศาลใหม่
แม่
อ๋อ มาเจออุบัติเหตุทางศาลแม่ฮันนี่ก่อน
แม่น
โอ้เนาะ ขอรีทะเบียนรถจังหน่อยก็ได้เดือนละทะเบียนรถอย่างครับนี่พี่
มีแต่ข้างหน้าสามห้าแปดสามห้าสามแปด
สามห้าสามแปดเดี๋ยวนี้ก็อันตรายเนาะรถไหนรถหลายโพด
สามห้าสามแปด
โอ้ เนี่ยฮะคน สามห้าสามแปด แปดหนึ่งสามห้าสามแปดแปดหนึ่งสามห้าสามแปดนะครับ ก็จะไปทำศาล ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สร้างศาล แล้วก็ขออนุญาตนะนะครับคุณผู้ชม สามห้าสามแปด
มามามา
ไหนนี่ขอดูหน่อย
มันไม่ใช่ นี่เลยนี่เลย
อ๋อตรงนี้เลย
นี่เลยนี่
อืม
สองจุด
สีรอยสีเลยเนาะ
อ่า
อืม
หักออกอีกแล้วแต่ไม่พ้นนะนะเพราะเขาเปิดมากระทันหัน
อ๋อมันก็ยังว่าเลยนะประตูอันตราย
มันบ่ได้เปิดเด้อมันมันมันเถือกไอ้ หมองมันโคตรข้างหน้ามัน
อืม
บอบางคนบ่เกี่ยวเลย นี่สองหม่องครับ
มันโดนข้างหลัง
แม่
เออเขาเปิดประตูออกมาไงเขาบ่เปิดประตูมันก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเฮาผ่านเลยเพราะว่าเส้นขาวเฮายัง
อืม
ฮะ
เฮาบ่ได้เหยียบเส้นขาวเข้าไป
ประตูเขาก็ถูออกแล้วเนาะ
ช่วงจังหวะประตูเนาะ
แม่น
บ่เป็นอย่างเนาะตรงนี้มันบ่
ครับครับตัวนี้ไม่เป็นไร นี่ก็ไม่เป็นไร
แต่ตามันมันก็
ครับ ตัวนี้อะไรพี่
อันนี้ให้แล้ว
อันนี้แล้วเนาะ
แปดหนึ่ง สามห้าสามแปด
สามห้าสามแปดอ่ะ รถ นะครับรถเกิดอุบัติเหตุเกิด ขึ้นนะครับคุณผู้ชม รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับในขณะที่ อยู่ที่นี่นะครับเปิดมาก็ ทราบข่าวว่า เอาเป็นว่ารายละเอียดจริงๆแล้วนะครับไม่ไม่ขอพูดถึงนะครับเนาะเอาเป็นว่าอยู่ในระหว่างสอบสืบสวนว่าเปิดประตูอะไรยังไงนะครับ
แปดอุบลราชธานี
เอาคนรถไงคนก็บ่ได้เชื่ออยู่แล้ว
สามแปดแปด
ค่ะ ป้ายแดงค่ะ
รถชนก็สามแปดเหมือนกันนะ
ตัวนั้นแปดสาม
ครับ ตัวนี้อะไรพี่
อันนี้ให้แล้ว
อันนี้แล้วเนาะ
แปดหนึ่ง สามห้าสามแปด
สามห้าสามแปดอ่ะ รถ นะครับรถเกิดอุบัติเหตุเกิด ขึ้นนะครับคุณผู้ชม รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับในขณะที่ อยู่ที่นี่นะครับเปิดมาก็ ทราบข่าวว่า เอาเป็นว่ารายละเอียดจริงๆแล้วนะครับไม่ไม่ขอพูดถึงนะครับเนาะเอาเป็นว่าอยู่ในระหว่างสอบสืบสวนว่าเปิดประตูอะไรยังไงนะครับ
แปดอุบลราชธานี
เอาคนรถไงคนก็บ่ได้เชื่ออยู่แล้ว
สามแปดแปด
ค่ะ ป้ายแดงค่ะ
รถชนก็สามแปดเหมือนกันนะ
ตัวนั้น แปดล้าน
ครับ ชนนะครับชนประตูรถคันสีแดง ชนประตูรถคันสีแดงทะเบียน ห้าสามแปดแปดนะครับน่าจะห้าสามแปดแปดนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะแม่
ซึ่งทะเบียนเหมือนกันแปดแปดเหมือนกัน
เฮงรวยๆปังๆทุกคนเด้อ
เหมือนกันสามคันรวดเลยนะครับแล้วก็ทะเบียนรถชนก็
รวยรวยขอลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
อ่าสามห้าเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ลอตเตอรี่สามสิบล้านยังหลายอยู่บ่
ไปดูว่า
เฮงเฮงปังปัง
เลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สิบแปดล้านก็มีนะคะสิบสองล้านก็มีนะคะ เอาได้นะคะเลือกได้นะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมาตรวจ ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ติดกับแม่นี่สีสารนะครับจะมีรถ รถกระบะป้ายแดงที่โดนชนก็จอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ทราบข่าวว่าการเปิดประตูมานิดหนึ่ง นะครับ ดีแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรเนาะก็ แสดงความเสียใจรถที่โดนชนด้วยเนาะธรรมดานะครับป้ายแดงด้วยนะครับกำลังออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ทะเบียนรถ
บอกแล้วบอกบอกแล้วบอกเอาเลย
รถข้างหน้าครับชน นะครับคุณผู้ชมสรุปรถเกี่ยวประตูรถป้ายแดงนะครับเกี่ยวประตูรถป้ายแดงนะครับทะเบียนก็นี่เด้อนะครับเนาะ สาม ห้าสามแปดแปดนะฮะห้าสามแปดแปดนะครับคุณผู้ชม นะตอนนี้ก็พังอยู่นะครับก็สรุปรถที่เกี่ยวประตูนะครับรถที่เกี่ยวประตูชนนะครับก็เป็นทะเบียนรถ สิบล้อนะครับบรรทุก อ่ารถ แมคโครนะแมคโครที่จะไปทำศาลที่ศรีสะเกษนะสร้างสร้างศาลที่ศรีสะเกษนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่า เจออุบัติเหตุสกลนะครับก็คือเกี่ยวประตูนะครับ ทะเบียนรถที่ชนก็คือ สามห้าสามแปดสามห้าแปด ครับสามห้า ก็นะครับก็ออกมาถ้ามองในตาก็จะออกมานิดนึงนี่นะครับ นะออกมา ก็ถือว่า อันตรายนะครับต้องระมัดระวังนะครับในการเปิดประตูรถนะครับนี่เป็น อุทาหรณ์นะครับในการที่จะเปิดประตูรถก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเนาะต้องมองซ้ายมองขวาให้ชัดเจนก่อนนะครับไม่งั้นก็จะอันตรายนะครับป้ายแดงอย่างนี้นะครับ ทะเบียน อุบลราชธานีนะครับ ห้าสามแปดแปด อยู่ตรงศาลแม่นี่สีศาลพอดีนะครับเลยมานิดหนึ่งเลยนะครับ เปิดไปเปิดมานิดหนึ่งเนาะ
แต่ประมาณนะครับเพิ่นเอ่อให้การว่าเปิดมานิดหน่อย แล้วบัดนี้ฝั่งทาง
อ๋อ
อ่าเลนในเนี่ยมีรถ เข้ามาเพิ่นเลยหักหลบบ่บ่ได้เพราะว่าถ้าหักหลบ้ก็สิไปถูกคันพู้นอ่า
โอ แม่นอ๋อใช่เนาะอืม
แต่ว่าเพิ่นโชคดีแรงผู้เจ้าของรถนะครับนะ
ว่าเป็นอย่างเลยเนาะ
แม่นครับโชคดีแรงบ่บ่เป็นหยังเลย
โอ
เฉียดนิ้ดเดียวเฉียดหลังนิดนิดเดียว
นิดเดียวว่าโอ้อันตรายเนาะ
ครับแม่น
ก็อยากจะฝากทุกท่านเด้อเวลาเปิดประตูรถเนาะ อันตราย โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับเอาตัวเลขนี้แหละครับลองดู นะครับไปก่อนนะครับเนาะตัวเลข ในส่วนของว่าใครผิดใครถูกก็นะแล้วแต่ ในการสืบสวนกันไปนะครับเนาะป้ายแดงก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับดีแล้วนะครับที่ คนปลอดภัยนะครับนะมีเด็กน้อยด้วยเมื่อสักครู่นี้แต่ก็ยังก็คือว่าปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะครับ